แน่เอาเรื่องโอ้ยเอาเรื่องอยู่นะเอาสเปซดำ เอาใช่ดำยิงไม่โดนสู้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 ครับ ไอ้บ้าเอ้ยใครให้ผมมาบูลลี่คนนี้เนี่ยเดี๋ยวมาตีเลยเอาละครับมาทรงเราต้องตึงอย่างนี้ นี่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 มามามาแม่มาแม่ มาแม่ มาแม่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  มามาแม่มาแม่ ทำทรงเราต้องได้ไว้ก่อนนะครับเรามาเป็นทรงอ่ะเขาเรียกว่าทรง เราต้องตึงอ่ะแล้วอย่างบอกอย่างว่านะครับทรงไฮไลท์เราต้องตึงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ โอ้โหมันเว้ยขอองค์ชายสักช็อตหนึ่งด้วยว่าเฮ้ย องค์ชายจัดไปเลยนะครับจังหวะนี้เป็นลิงเจ็ดเค ไม่ธรรมดาดูนะครับคนธรรมดาเขาไม่ทำกันอย่างนี้ ไปครับผมชายเป็นยกที่2เลยนะครับตรงนี้คนดูบอกว่าเน่ เน่ แล้วมันไม่โดนเลยเหรอ นี่เรายิงไปประมาณ3ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับยังไม่โดนนะครับไม่เป็นไรครับไปฮะทรงเรามันต้องตึงนะครับทรงเนี่ยต้องตึงไว้ก่อน ไฮไลท์เราต้องทรงตึงนะครับเน่ปากไอวอนะครับผมนะไอวอโบราณเขาเรียกไอวอโบราณนะครับไอวอลูกเนี่ยโบราณนะครับมาแล้วครับเน่สลับปั๊บ เน่ เฮ้ยอย่าขำ <coughs> มาพันยาก่อนนะครับผมนะเอาเป้าเชิดไปหน่อยก็สวยนะครับผมว่าเนี่ย เอาเป้าเชิดสักหน่อยจะสวยงามจัดสรรแล้วเสียแล้วเน่ไอวอโบราณนะครับกับสเปซโนวันนะครับผมนะ เน่ อย่าขำดิวะไอ้ฮอสีบ้ามันจะขำแล้ววะได้ช็อตหนึ่งแล้วโอ้โหโดนเลยนะอุ้ยเน่ บะเข้าไปดิบะเข้าไปดิบะบะบะชัมบะบะบะชัมบะน่ะอย่าไปยอมนะครับเชื่อผมนะครับการยอมมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับนี่การไม่ยอมแพ้นะครับอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยอุ้ยหายใจไม่ทั่วท้องนะครับผมนะมาแล้วครับองค์ชาย อุ้ย เย็ด เย็ดแค่ลายต่อไปเชิญแล้วเอาไว้เอาไว้เอาใครบอกไม่ตึง มา ไปว่าเขานะครับทำตัวไม่ตึงแล้วเขาตึงจัดเลยนะครับมาดิอุ้ยผมแล้วนะโอ้ยไม่ได้แล้วนะ โอ้ยอย่า สัตว์ ชมจันทร์นะครับ แม่ ทำไมแกมาเหนือเมฆจริงๆนะชมจันทร์นี่แกไม่ธรรมดาโอ้โหต้องติดต่อขอประสานงานนะครับผมนะขยับรถนิดนึงนะครับผมบอกเลยฮะคุณถอยรถขวางทางออกเอานะครับกับกระทะดำมาแล้วครับผมนะกระทะบ้านๆนะครับแต่ทอดทีไรอร่อยทุกที่แล้วโบ๊ะไปหนึ่งทีฮะผมนะมาดูชมจันทร์ตรงนี้อย่าให้ชมจันทร์โมโหและชมจันทร์วิ่งเข้ามาหน้าตาเฉยแล้วเอาจมูกมงนะโอ้โหเอาจมูกมงลูกกระสุนนะครับผมนะไปครับชมจันทร์กูบอกวิ่งนะกูก็คือยูเซนโบลต์อดีตยูเซนโบลต์เก่าแล้วครับชมจันทร์นะไปแล้วครับกูก็อยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกันครับไปครับวงมาไม่ใช่หรอกครับกูสู้ไม่ได้กูไปก่อนติดตามตอนต่อไปนะครับชมจันทร์นะครับผมนะเบะสะบัดแม่เอาไหลสะบัดลูกกระสุนออกมาตรงนี้ตามระหว่างของชมจันทร์ชมจันทร์ปักไอ้วออย่างตึงนะผมนะโอ้โหเราเข้ามาหวังลงโจแล้วซัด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 โอ้โหชมจันทร์ เรียบร้อยครับผมนะชมจันทร์ตัวตึงผมนะเขาเรียกตัวตึงนะโอ้โหรุ่นเก่ารุ่นเดิมและตรงนี้ชมจันทร์หมายจันทร์ชมจันทร์หมายหัวนะครับตรงนี้ไปดูชมจันทร์กันต่อเนื่องเลยนะคนดูนะครับกับบทเพลงที่มีชื่อว่า น้องเฝ้ารอพี่ที่ริมขอบขอบอะไรครับขอบบันไดนะ ไปฮะตรงนี้ชมจันทร์ต้องชมโอ้โห ชมจันทร์บอกว่าช็อตนี้นะครับกูไม่น่านึกถึงสาวๆเลยครับนอนแผ่ขาตายปังง่างเรียบร้อยนะครับจบชีวิตชมจันทร์ลงณเพียงเท่านี้นะครับผมนะไปดูคนอื่นต่อครับไปฮะพวกเราฮะเลิกติดตามชมจันทร์นะไปไปไปแยกย้าย โอ้สมอเรือสวยอะสวยจริงนะน่ะเอาเรื่องกูเชียร์สมอเรือได้แหละ โอ้ยเย็ดแก้ผิวด้วยโม ไม่ได้โม โอ้ยผิวด้วยอ่ะโอ้ยเชียร์คนนี้เชียร์คนนี้ดีกว่าเว้ยวันนี้ โอ้โหสมอเรือครับผมนะเธอช่างโหดร้ายจริงๆนะครับโอ้โหสมอเรือแกผิวไหวดึงสายลมนะครับโอ้และใส่กล้ามฟ้าด้วยนะครับโหกล้ามฟ้าพี่อย่างชอบเลยฮะพี่โอ้โหพี่ชอบกล้ามฟ้ามากกว่ากล้ามทองนะครับโอ้โห จริงจริงพี่บอกเลยโอ้โหแล้วโบ เชด โอ้โห ไหนดูดิว่ามันตึงจริงหรือเปล่า ปักตัวซะด้วย มึงก็เกินไปมึงก็เกินไป เอาเรื่องเฮ้ย แสดงว่าบูของมันนี่สุดจริงเฮ้ยทำไมเราเล่นไม่ตึงเท่ามันวะ <laughs> เชิงดีจัดเอาเชิงหนาจัดเชิงหนาจัดเชิงหนาจัด เชิงหนาอุ้ยจริงเร็วอยู่นะ